ทั้งหมดกราบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการฝึกหัดโขนเบื้องต้นนะครับ เราจะเรียนรวม พระยักษ์ลิงนะครับการเรียนรวมเนี่ยจะมีพื้นฐานพร้อมกันเหมือนกันเกือบทุกอย่างนะครับเฉพาะพื้นฐานจะมีด้วยกัน3อย่าง 1 คือท่าตบเข่า ท่าตบเข่าเนี่ยเรามีทั้งเปิดจังหวะและปิดจังหวะนะครับ 2 เรียกว่าท่าถองสะเอวนะครับ 3 เรียกว่าท่าเต้นเสา พร้อม ท่าแรก เรียกว่าท่าตบเข่า ท่าตบเข่ามีด้วยกัน2จังหวะคือ 1 จังหวะปิด และจังหวะเปิด จังหวะปิดจะนับ1แล้วหยุด2หยุด3หยุดนะครับถ้าเป็นจังหวะเปิด1 2 3เข้าใจไหมครับ พร้อม นะครับครูจะเคาะจังหวะรัวหมายถึงว่าพร้อมนะครับทุกท่าของการฝึกหัดโขนเบื้องต้น นะครับให้นักเรียนเปิดปลายคางตามองไกลครับมือทั้งสองวางชิดติดกันวางไว้ที่หัวเข่าพร้อม ยกมือขวาแล้วนิ่งนะครับระวัง นะครับ ให้นิ้วทั้ง5เรียงชิดติดกันนะครับยื่นไปข้างหน้าไม่ต้องยกไหล่เปิดไปคางตามองไกล นะครับตอนนี้เราจะฝึกรวม นับดังๆนะครับปิดจังหวะก่อนตบแล้วนับ ระวัง นับดังๆอีกนิดนึง
2
พร้อมกันครับพร้อมกัน
3
นะครับเราจะไม่มี4นะครับเราจะเริ่มต้นนับ1ใหม่เป็นจังหวะปิดนะครับ
1 2 3
นะครับเรียกว่าจังหวะปิดต่อไปจังหวะเปิดนะครับจะนับติดกัน1 2 3นะครับครูจะเคาะป๊อกป๊อกแสดงว่าเป็นจังหวะเปิดระวัง
1 2 3
เร็วกว่านี้อีกนิดนึง
1 2 3
ครูเคาะทีเดียวจังหวะปิดนะครับ
1 2 3
นะครับครูจะเคาะรัวนะครับให้นักเรียนเอามือลงวางไว้ที่หัวเข่าเปิดไปคางตามองไกลแล้วอยู่นิ่งนะครับระวัง ครับนี่เรียกว่า ท่าตบเข่า ท่าที่สอง เรียกว่าท่า ถองสะเอวนะครับ พระ ยักษ์ลิงจะทำพร้อมกันนะครับระวัง ยกมือขึ้นมาครับ นะครับหักข้อมือเข้าหาลำตัวนะครับงอข้อศอกเล็กน้อยเปิดไปคางตามองไกลนะครับ เราจะยักคอไปทางซ้ายก่อนพร้อมๆกันระวัง ไป นะครับยักคอเราจะไม่มีจังหวะเปิดเราจะปิดอย่างเดียวนะครับและจะไม่มีการนับนะครับ นะครับ อีกครั้งหนึ่ง นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับเอามือลงมือลง เปิดไปค้างตามองไกลไว้เหมือนเดิมครับ ท้องสะเอวนะครับจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้ถ่ายโยน้ำหนักนะครับตามลำตัวนะครับส่วนต่างๆของร่างกาย ท่าต่อไป เรียกว่าท่าเต้นเสาเราจะปฏิบัติพร้อมกันนะครับระวัง พร้อม นั่งคุกเข่า นะครับมือวางไว้ที่หน้าขานะครับก้าวเท้าขวาไปพร้อมๆกันก้าวเท้าขวา นิ่ง ยืนตรง นะครับครูจะเคาะป๊อกป๊อกนะครับยกเท้าขวาหนีบน่องวางเต็มเหลี่ยมนะครับ พระก็วงพระ ลิงก็วงลิงยักษ์ก็วงยักษ์นะครับพร้อมๆกันยกเท้าขวาระวัง นิ่งไป นะครับ เราจะใช้จังหวะปิดนะครับ1แล้วยกกระทืบ2ยกกระทืบ3ยกนะครับ ระวัง1ยก ยกหนีบน่องไว้ครับนี่จังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3ครูจะเคาะนะครับ ป๊อกป๊อกนะครับจังหวะที่2นะครับป๊อกป๊อกไปพร้อมกับครูเลยนะครับจังหวะที่2นะครับเปิดไปค้างตามองไกลนิ่งย่อลงครับ ไปนะครับจังหวะที่2พร้อมกับครู ไป ครับตามจังหวะครับตามจังหวะตามจังหวะเคาะไม้ นะครับ ครูจะให้นับ10แล้วลงเต็มเหลี่ยมนะครับระวัง นับด้วยครับ
1 2 3 4
เปิดไปค้างครับ
5
พร้อมกันพร้อมกัน
7 8 9
ระวัง เต็มเหลี่ยมลงวงครับลงวงนิ่งครับเปิดไปคางเห็นไหมครับ ท่าต่อไปนะครับยืนตรงรวบเท้าขวาขึ้นมาครับส่วนต่างๆ ของร่างกายไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับเพียงแต่รวบขาแล้วก็มือครับห้อยตรงลงมาระวัง ครับดึงขาซ้ายนะครับไปข้างหลังทำครับ ครับดึงขาขวามาวาง ครับนั่งพับเพียบครับ
ทั้งหมดกราบ
สวัสดีครับ ครับ ท่าต่อไป เรียกว่าท่าถีบเหลี่ยมนะครับถีบเหลี่ยมในที่นี้จะมีทั้งพระ ทั้งยักษ์ทั้งลิงนะครับในที่นี้เราจะใช้ตัวลิงเป็นตัวถีบเหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีการฉีกขาครับเริ่มครับ ครับเราต้องมีการไหว้ครูก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะไปยืน นะครับ ครูก็จะจัดท่านะครับ แล้วก็จะใช้เท้าทั้งสองข้างของครู ยันไปที่หัวเข่า ครูจะเดินเท้านะครับเพื่อให้เหลี่ยมออกไปด้านข้าง ที่สวยงามนะครับ จะทำอย่างนี้นะครับในการฝึกหัดโขนเบื้องต้นเนี่ย ทำทุกวันนะครับก่อนที่จะหลังจากเต้นเสานะครับ ต่อไปก็จะบิดตัวครับเริ่ม บิดไปด้านขวาก่อนนะครับครูจะผลักไหล่นะครับเพื่อให้เส้นมันยืด ครับบิดมาด้านซ้าย หลังจากนั้นให้ตั้งตัวตรงนะครับ ตั้งวงเหมือนเดิมนะครับ ครูจะปล่อยเท้ายืดตรงขึ้นมายืดตรงครูจะคลึงที่หัวเข่าสองข้างนะครับเพื่อให้เส้นมันขยายนะครับ หลังจากนั้นครูจะเอาขาลงนะครับนักเรียนก็จะทำท่าฉีกขานะครับเฉพาะตัวลิงนะครับฉีกขา นักศึกษา จะค่อยๆเลื่อนตัวลงไปนะครับอ้าวเริ่มครับ ขยับค่อยๆลงนะครับ ฉีกขาออกไปด้านข้างสองข้างเลยนะครับ จะมีแนวแบบลักษณะเส้นตรง ค่อยๆลงครับค่อยๆลง หลังจากลงไปแล้วนะครับให้ตั้งตัวตรงนะครับ เปิดไปคางครับครูจะเอาเท้านะครับวางไว้ที่หัวเข่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไป จะเป็นการลงเหลี่ยมและตั้งวงของตัวยักษ์ วงล่าง ระดับหน้าขา นิ้วชี้ตึง ส่วนนิ้วกลาง ทำลักษณะเป็นวงกลม มาจรดที่หัวแม่มือข้อแรก ต่อไป จะเป็นการลงเหลี่ยมและตั้งวงของตัวพระ ตั้งวงล่าง ระดับหน้าขา ต่อไป วงบน ระดับแง่ศีรษะ ต่อไปจะเป็นการลงเหลี่ยม และตั้งวงของตัวลิง วงล่าง ระดับหน้าขา นิ้วชี้ตึง นิ้วทั้งสามที่เหลืองอเรียงไล่ระดับ นิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้น หักปลายนิ้ว ต่อไป วงบน อยู่ระดับแง่ศีรษะ ต่อไปเป็นท่าหกเขมร ของตัวลิง